หลังจากโควิดเราไม่ได้เล่นกีฬาทุกประเภทกันมานาน ใช่ครับท่านสสยุทธนาได้มาช่วยหลายด้านด้านผู้สูงอายุก็เคยมาช่วยเรื่องในการตัดแว่นให้ผู้สูงอายุแล้วก็ academy ของ เทศบาลปากน้ำเพิ่งเริ่มทำมารวบรวมเด็กๆเพื่อให้เด็กๆได้มีกีฬามีกิจกรรมเล่นร่วมกันในทั้งตำบลกีฬาเนี่ยท่านต้องมาช่วยดูแลทั้งเรื่องอุปกรณ์กีฬาเรื่องโภชนาการของเด็กๆ
อ๋ออยากติดทีมชาติไหม
เมื่อ2 ปีที่แล้วเราวาดอนาคตพร้อมกันว่าเด็กจะได้มีสนามฟุตบอลเล่นดูวันนี้สิครับมีคนกว่า30ชีวิตมาเล่นอยู่ที่นี่มีผู้ใหญ่อีก10กว่าชีวิตวันนี้เด็กๆมีพื้นที่ของตัวเองเขามาเล่นทุกวันเนี่ยเขามาซ้อมทุกวันทุกเย็นเขาอยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมอยากให้เกิดสิ่งต่างๆแบบนี้เกิดขึ้นครับในทุกหมู่บ้านทุกตำบลของสุพรรณบุรีเรามาฝันร่วมกันครับเรามามีอนาคตร่วมกันและวันนี้ผมพร้อมที่จะผลักดันทุกๆฝัน ทุกๆความคิด ให้เป็นจริงพร้อมๆกันขอให้มั่นใจพวกเราทำได้ครับผมยุทธนารู้จริง รู้ใจ ทำได้ครับ